คนทุกคนอยากเก็บเงิน แต่ผมให้ดูภาพนี้ ถ้าวันหนึ่งนะครับ เกิดไฟไหม้ ท่านจะต้องดับไฟนะ แต่ท่านใช้ก๊อกธรรมดาฉีดน้ำ ท่านพอจะดับได้ไหม เมื่อไฟไหม้บ้าน แล้วท่านเอาก๊อกฉีด รดน้ำต้นไม้ไปฉีดดับไฟ ท่านคิดว่ามันจะดับไหม ไปเรียนเราจะคิดอะไรก็ตามที่จะต้องการเก็บเงิน เราก็เอาทฤษฎีนั้นทฤษฎีนี้มามาเข้ามามามาปฏิบัติ ฉันจะต้องเอาเงินเข้ามาแล้ว ฉันจะต้องแบ่งก่อนแล้วก็ เก็บก่อนแล้วค่อยจ่าย แล้วถ้ามันติดลบล่ะ เราคุยถึงความจริงนะครับ คนเราเนี่ยถ้ารายรายรับเราอะ น้อยกว่ารายจ่าย ต่อให้มัน เก็บยังไงเอาไอ้ที่เก็บออกไปจ่ายอยู่ดี วิธีการออมเงินที่ดีที่สุดนะครับ เราจะต้องเอาหน้าตักมากางก่อน แล้วมานั่งคุยกันก่อนว่า ไฟไหม้ ค่าใช้จ่ายเยอะ คุณใช้อะไร ดับ วันนี้เราไม่ได้คุยถึงเรื่องการหาเงินเลย สำหรับผม การออมเงินที่ดีที่สุดก็คือการหาเงินให้ได้มากกว่าค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายสมมุติว่ามีรายจ่ายต่อเดือน สามแสน เรามีเงินรายได้ต่อเดือน สามหมื่น คุณจะเก็บยังไงให้มันพอกับ สามแสน มันไม่ มันเป็นไปไม่ได้ไง เราเอาเลยเอาความจริงมาคุยกันว่า ถ้าวันนี้เราต้องการเงินเก็บ เงินออมที่ปลอดภัย ประตูแรกไม่ใช่ประตูแรกสิ สิ่งแรกที่เราควรทำ หารายได้ให้มากกว่ารายจ่ายไหม ใช้วิธีใดก็ตามที่เก็บแล้วมันเก็บไม่ได้ ก็ก็แปลกเก็บจนท้ออ่ะ ฉันมีเงินเดือนแค่นี้ฉันจะเอาแค่นี้แล้วมาบริหาร มันมันบริหารไม่ได้ คุณมีเงินเดือนเท่าเดิม แต่ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นทุกวัน คุณเห็นแค่ค่าน้ำมันไหม ค่าน้ำมันมันขึ้นเป็นวินาทีเลยนะ มันขึ้นทุกวันอะแค่ค่าน้ำมันขึ้นนะ น้ำมันขึ้นแก๊สขึ้น ทุกอย่างขึ้น ยกเว้นเงินเดือนขึ้นอะ
Oh no!
วันนี้ถ้าเรามีค่าใช้จ่าย เปรียบเสมือนไฟไหม้บ้าน แล้วมีรายรับแค่กระจิ๋งหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณต้องการเก็บเงินหรือออมเงินเนี่ย กรุณาหาเงินเพิ่ม ไม่ใช่กรุณาออมเงิน คุณจะประหยัดแทบตายคุณก็ตายอยู่ดี มันไม่มีทางที่จะเก็บเงินได้ ในทางกลับกัน สมมุติ ค่าใช้จ่ายมี สามหมื่น แต่คุณหาต่อเดือนสามแสน คุณไม่ต้องจบปริญญาโทก็ได้ คุณไม่ต้องเก็บเงิน เงินมันก็เหลือ จริงไหม ประโยคแรกกลับมาคือคุณต้องหารายรับให้มากกว่ารายจ่ายเท่านั้น มันเลยมีคนทำงานที่สองที่สามที่สี่เพื่อที่จะมีรายได้เสริม ไปมากกว่าค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการความมั่นคง คนที่ต้องการเรื่องเงิน มาก มีเงินมีความปลอดภัยในชีวิต เขาจึงจำเป็นต้องหารายจ่าย ให้น้อยกว่ารายได้ รายจ่ายที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้ง อันนี้ถูกต้องนะ อะไรที่ ไม่จำเป็นก็ต้องตัดทิ้ง แต่อะไรที่มันจำเป็นก็ต้องใช้ ฉันพยายามประหยัด ฉันไม่ซื้อน้ำมันรถละ ฉันเดินจากบ้านไปที่ทำงาน เจ็ดกิโล เพื่อประหยัดค่าน้ำมันรถ มันประหยัดไม่ได้ ถ้าเราต้องการที่จะออมเงิน หรือมีความมั่นคงทางด้านการเงิน หรืออะไรก็ตามที่บริหารทางการเงิน สิ่งแรกคุณต้องหารายได้ให้มากกว่ารายจ่าย ไม่งั้น โอกาสที่เราจะ มีรายรับรายจ่ายที่ balance มันก็ไม่มีทางละ เราจะเริ่มเก็บเงินก็เท่ากับศูนย์ มันไม่มีทางที่จะทำได้เลยนะครับ ถ้าวันนี้คุณมีรายได้มั่นคงหรือไม่มั่นคงยังไงก็ตาม แต่ถ้ารายได้คุณน้อยกว่ารายจ่ายเมื่อไหร่จบ ตราบใดก็ตามถ้าเรา ทำรายได้ให้มากกว่ารายจ่าย มันจะเหลือจำนวนเงินคงเหลือเห็นไหมถ้าเงินเหลือนะครับ เงินเหลือ เงินเหลือปุ๊บ เราเอาเงินที่เหลือเนี่ย ไปออมก็ได้ ไปลงทุนก็ได้ ไปอะไรก็ได้ มันได้หมดอะ ไอ้สามตัวนี้ใช้จ่ายป้องกันลงทุนทำอะไรก็ได้ แต่วันนี้ถ้าเรายังหารายได้นี่ถ้าเรารู้ว่าเงินเราไม่พอ เราทำอะไรไม่ได้ ทำไมเราไม่หาเพิ่ม นี่คือการบริหารการเงินสิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำนะครับ
หากท่านชอบคลิปนี้ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ และฝากติดตาม ช่องของเราในแพลตฟอร์มต่างๆ ได้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ สวัสดีครับ